ไปให้ลูกด้วย ไปให้ลูกด้วยไปไกลๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อไปก่อน อ๋อ อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวถ้ำดอกคำ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่นี่คือสถานที่บรรลุธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกตัวเล็กได้อยู่ละ
แล้วจะพาท่านผู้ชมไปลอดประตูบาปกันครับ ขึ้นบันไดมาถึงตรงนี้ก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับ วันนี้ทั้งวัน ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ บรรยากาศก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ แล้วก็ วันนี้ทั้งวันก็ปล่อยๆอย่างที่เห็นครับ บรรยากาศก็เลยเงียบเหงา วังเวงชอบกลครับ <laughs> เพราะว่า ไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียวครับ ทั้งวัดมองหาเจ้าอาวาสหรือเณรก็ไม่มีนะครับ ใส่แมสด้วยก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ สิบกว่าปีแล้วครับที่ผมไม่ได้มาที่วัดถ้ำดอกคำแห่งนี้นะครับ พอเดินผ่านพ้นบันไดหน้าขึ้นมาก็จะเป็น ส่วนที่มีพระไสยญาตินอนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่บริเวณหน้าถ้ำแล้วนะครับ ยุงค่อนข้างจะชุมนะครับบนนี้นะครับ มาถึง ปากถ้ำก็จะ มีทางสามทางนะครับ ด้านซ้ายขวาแล้วก็ตรงไป ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนศาลานะครับ เดี๋ยวผมจะลงทางด้านขวามือลงไปข้างล่างก่อนนะครับ นอกจากเสียงนกก็จะได้ยินเสียงหยดน้ำนะครับ หยดลงมา ตามหน้าผานะครับ ลูกอย่าเพิ่งส่อง เดี๋ยวมันจะ ไฟจะหมดก่อน ถึงแล้วครับ ประตูวัดใจครับ <laughs> ประตูลอดบาป สมัยเด็กๆก็กลัวกันมากครับ คือบางคนทำผิดหรือว่ากลัวมีบาป ก็จะคิดว่าตัวเองจะลอดประตูนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะติดอยู่ตรงช่องแคบๆนั้นนะครับ แต่ถ้าคนที่มีความมั่นใจว่าตัวเองไม่มีบาป ก็สามารถลอดไปได้อย่างสบายใจครับ มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งครับ ลูกจะรอดได้ไหมอืม
จะรอดไปเหรอ
รอดไหม ส่องไฟส่องดิ ไปส่อง จะรอดได้ไหมเนี่ย ทางมันแคบอะรอดไหมลูก
รอดสิ
นะอิดอึด
เราไม่รู้ว่าเขาจะเข้าไปได้ไหมเขาจะออกมาได้ไหม
อ่ะ
รอดไปไม่รู้ว่าเขาจะออกไปได้ไหมส่องไฟข้างนอกส่องให้ลูกด้วย
บ้า
ส่องไฟให้ลูกด้วยส่องให้ลูกด้วยไปไกลๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปก่อนอ๋ออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ลูกตัวเล็กได้อยู่ละ เป็นอย่างนี้ฮะ ประตูลอดบาป
นี่จะเข้า
เดี๋ยวดีเฮ้ย
นี่ขึ้นไปเลยลูก
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
โอ้ยโดนหน้าลูกเต็มๆ
ผ่านมาได้ครับ
โอ้ยใส่นะ
ประตูลอดบาปก็เป็นทางแคบๆอย่างเงี้ย ก็ต้องมั่นใจว่าต้องผ่านได้ครับ มันเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อน ว่าถ้าคนไหนมีบาปจะลอดประตูนี้ไม่ผ่าน ก็ถ้ากลัวก็ไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเรามั่นใจก็ผ่านได้ นี่คือประตูลอดบาปมองไปข้างบนนะ มีฝนตกลงมานิดหน่อย
โอ้ยของของเปรี้ยว เนี่ย
อืม
ขอหน่อย เอามา
มีคนเอาทองคำเปลวมาติดในนี้ด้วย ก็มีแค่นี้
ข้างนอกก็ไม่ใช่ ทำ
มองไปข้างบน
เฮ้ยพ่อดู
อืม
แร่เต็ม
สวยมันหินปูนมาเกาะ
เต็มเลยเหรอแร่
ที่จริงมันมีทางเข้าไปข้างในอีกว่ามีค้างคาวอยู่ ไม่ได้เข้าไปอ่ะ
ได้ได้ด้วย
อืม
นี่ครับ ดูนี่ครับ
อืม ใช่ ห้ามดู
ไม่ให้เขาดูเหรอ
ไม่ดูดูไม่ได้
มันไปด้วย
ถ้ำดอกคำก็ประมาณนี้ครับ มีมุมเล็กมุมน้อยเขาเข้าไปทำอะไรกัน
จะเข้าไปดูอ่ะ
ปฏิบัติธรรมน่ะ ลูกเข้าไหม
เข้าดูก่อน
เอากล้องเข้าไปด้วย นะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวลูกเข้าไปเอง
ฮะ
เดี๋ยวลูกเข้าไป
เข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อน
เข้าดิ เข้ามานั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้น่าจะดี
มีน้ำ อะไรด้วย
เอาไหมพอยัง
รอลูกด้วย
จำได้ว่าเมื่อสมัยตอนเด็กมันมีถ้ำเข้าไปอีกนะครับไม่รู้ตรงส่วนไหน เดี๋ยวลองดูอีกนิดนึง
ไปด้วย แล้วก็ลงไปแล้วก็ขึ้นมา
ลงมาทางเดิม
ไปทำตะกี้คุ้มอ่ะ
หืม
ไปแรกเลย
มีไหน
เนี่ย
อ๋อมีคนมากางเต็นท์ตรงนี้เหรอ ผู้ชายดิ มีคนมากางเต็นท์ตรงนี้
เอามาเถอะ
โอ้โน่นมีทางเข้าไปทางโน้น เข้าไหม
ไม่เข้า
อืม
ก็รอลูกด้วยสิ จะเข้าก็บอกนะ เอาเอาอันนี้มา เอามา
ไฟฉายจะหมดแล้วมันแล้วลูกชายเล่นเกิน อ่ะลองขึ้นไปดิมืดตึ๊บตือครับ ก็ไม่มีอะไรนะข้างในมืดนะเข้าไม่ได้อะ มีแสงสว่างลอดมาทางโน้นนะ เขากลับก่อน
ดูสิ
หือ
มาลุกด้วย
สรุปแล้วถ้ำดอกคำก็เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับการที่จะมาปลีกวิเวกหรือปฏิบัติธรรมนะ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีหินงอกหินย้อย หรือว่าเข้าไปข้างในได้มีห้องโถงอะไรมากมายนะครับ ก็คลิปนี้ก็แวะมาเยี่ยมนะครับ นานๆกลับมาเที่ยวบ้านเกิดที่พร้าวทีหนึ่งก็มาแวะทีหนึ่งนะครับ ก็ขากลับก็จะพาท่านผู้ชมไปดูน้ำตก น้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีนะครับ แล้วก็แวะชมทิวทัศน์สองข้างทางนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ถ้ำดอกคำ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับนี่จะลงเล่นก็ได้นะ
ลงเล่นอะไร
ลงเล่นน้ำมันเลย
เอ๊ะตรงนี้เหมือนเป็นหินอ่อนนะคะ
เร็วๆจะขึ้นยัง
ยังอ่ะ ได้แล้วก่อนพี่